พี่แอนครับ หาจุดบนเส้นตรงที่ไม่ได้อยู่จุดตรงกลางยังไงดีครับ พอดีผมเนี่ย ไปเห็นโจทย์ข้อหนึ่งครับ มันไม่ได้หาจุดกึ่งกลาง แต่เขาให้เป็นอัตราส่วน น้องอีซี่ไม่ยากเลย เดี๋ยวพี่แอนจะสอนนะคะ ว่าเราจะหาโจทย์ข้อแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า สมมุติเนาะพี่ให้เส้นตรงเส้นหนึ่งค่ะ แต่ว่าเส้นตรงเส้นนี้นะคะจะเป็นอัตราส่วน สมมุติพี่ให้จุดตรงนี้ เป็นจุด A จุดตรงนี้ เป็นจุด B ค่ะ เราให้จุดตรงนี้นี่ค่ะเป็นจุด C เห็นไหมนี่คะจุด C เนี่ยไม่ได้แบ่งกึ่งกลางระหว่างส่วนของเส้นตรงนี้แล้วถูกปะโจทย์ก่อนเนี่ยที่พี่เคยสอนก็คือเป็นสูตรของการหาจุดกึ่งกลางของเส้นตรง หรือส่วนของเส้นตรง หรือจุดกึ่งกลางของจุด2จุดนี่ค่ะแต่โจทย์ข้อนี้การว่าจุด C เนี่ยไม่ได้แบ่งครึ่งนะคะของส่วนของเส้นตรง AB แหละนะคะแต่โจทย์เนี่ยจะให้อัตราส่วนมาแบบนี้โจทย์จะให้อัตราส่วนมาเป็นกอไก่กับขอไข่โอเคไหมนี่คะว่าจุด C เนี่ยนี่คะมีอยู่ในช่วงอัตราส่วนกอไก่ขอไข่เราสูตรของการหาจุด C เนี่ยทำยังไงนี่คะจะเกิดจากเราจะเอาอัตราส่วนเนี่ยคูณไขว้กันแต่เดี๋ยวสมมุติพี่สมมุติก่อนนิดนึงนะคะจุด A เนี่ยอยู่ที่ x 1 y 1จุด B เนี่ยอยู่ที่ x 2 y 2โอเคไหมเราจะไขว้อัตราส่วนกันนะคะขอไข่ขอไข่นะคะอยู่ฝั่ง B นะคะพี่จะไขว้ของ A ก่อนดูที่ x เนอะนี่ค่ะขอไข่มาไขว้ x 1นี่ค่ะกอไก่มาไขว้ x 2โอเคไหมอ่ะก็จะได้แบบนี้นะคะคือขอไข่ x 1บวกด้วยกอไก่ x 2หารด้วยผลบวกของอัตราส่วนก็คือกอไก่บวกขอไข่ดูค่าของ y บ้างนะคะแล้วก็ไขว้เหมือนเดิมเลยนี่ค่ะก็ขอไข่ y 1 บวกกอไก่ y 2แล้วก็หารด้วยอัตราส่วนกอไก่บวกขอไข่ อันนี้คือจุด C นะคะอันนี้คือสูตรเลย โอเค อันนี้คือสูตรนะคะ หาจุด C ที่ไม่ได้อยู่จุดตรงกลาง โอเคไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะของการใช้สูตรข้อนี้นะคะว่าใช้ยังไง จุด C มีค่าเท่ากับ 4 คูณไขว้ไปเนาะนะคะ4คูณ x 1คือลบ3บวกกับ2คูณ6นะคะหารด้วย2บวก4อ่ะมาดูค่า y กันบ้างนะคะ4คูณ y 1คือ1นะคะบวกกับ2คูณ y 2คือ5หารด้วย2บวก4 4คูณลบ3เป็นลบ12บวก12หาร6 4คูณ1เป็น4บวก10หาร6ถูกไหมนี่คะออกมาเนี่ยลบ12บวก12ก็เป็น0ส่วน6ก็คือ0 4บวก10เป็น14นะคะ14ส่วน6อ่ะหรือ0หารเป็นอย่างต่ำเนาะเป็น7ส่วน3นะคะแต่ว่าจุด C เนี่ยอยู่ในคู่อันดับ0 7ส่วน3หมายความว่าตรงนี้ก็เป็นคำตอบแล้วนะคะแปลว่าข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะแล้วก็เอาสูตรเนี้ยไปใช้นะคะถ้าหนูจำสูตรนี้ได้นะน้องอีซี่หนูก็จะใช้ได้ กับโจทย์แบบนี้ได้ทั้งหมดเลย จำสูตรข้อนี้ไว้เลยนะคะ